อะไรก็ใส่
สวัสดีครับ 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 ผมวันนี้เรามาที่ไหนกัน
เออจริงๆวันนี้เรา มา ซูซี่ซูจีน
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ นี่วันนี้เรามา
มังกรมังกร
นี่
มังกรมังกรมังกร
วันนี้สมาชิกเรามีพี่หมิว ผู้แต่งงานใหม่
ผู้แต่งงาน
แล้วก็ฉันเอง <laughs> นี่เรามา เยาวราช นี่เราอยู่ที่วงเวียน 22 23 24 25
มีเลขคู่แน่เลย
รถทั่ว
ไม่ได้ พี่จองกับคันเลนไม่กินเบียร์
ไม่กินเบียร์ออกสื่อ เสื้อแขนกุด oversize แขนกุด นี่เรา นี่เรามาเยาวราช สุดนะเยาวราช มันยังมีกลิ่นอายของ ตรุษจีน ยังมีจุดอายของตรุษจีนอยู่นะ
But nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim.
นี่ วัด มูลนิธิ วัด
ยามเป็นอะไร
วัด
โรงพยาบาลเทียมฟ้า
นี่เขียน รถ
I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, send me poison toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight, so tight. There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a dog. I don't wanna feel my been through broken homes. Happy alone. I don't wanna play your games, you got me no night.
คันแลนด์วันนี้จะไปไหน
วันนี้ผมมาเยาวราช
ไม่เหมือนคันแลนด์อะเหมือนแบบเด็กเพิ่งหัดพูดดิ
เด็กเอ๋อ
เด็กเออ
เด็กเอ๋อ
ไปค่ะเดี๋ยวจะมืดอ่ะ
เจอกันใหม่ในร้านอาหาร
บาร์ ไปบาร์ก่อน
อ่ะจุ๊บไปหาของกินกัน
หิวหิวหิว
ก็คือมาแบบไม่รู้เลยเลย
Victim, easy to be a dog. I don't wanna feel my been through broken homes.
Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night. Don't need my broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight, so tight. There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a victim, easy to be a top. I don't wanna feel
ชื่อดัง
I don't wanna play your games, you got me no night. Don't need my broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, it's not just a rebound.
เช้า
เมื่อกี้เราสั่งอะไรกันไปบ้างครับสองคน
สั่งหอยค่ะ
หอยทอด
ส่วนใช่หอยนางรม
ไม่ใช่อ๋อส่วนอ๋อส่วนอะไร
ยำหอยนางรม
โอเคยำหอยนางรมแล้วก็หอยทอด
แล้วก็ราดหน้าทะเลภูเขาไฟ
โอเค
แล้วก็ มีกระเฉ
มีกระเฉดโอเค แล้ว
กินเบา
เราจะมาดูนะวันนี้ว่า
ๆกินเบาๆเบาๆมีจริง
เราจะ ไหม อันนี้เรามาดู
ไหม
ว่ามันอร่อยอย่างที่เขาล่ำลือกันไหม คุ้มค่ากับการมาของเราไหมกว่า
เมื่อก่อนอ่ะ
30 โล
เมื่อก่อนมันอยู่นี่ไม่ใช่หรอเป็นแบบว่าข้างทางใช่หรอ
ไม่รู้อ่ะ เออใช่มันอยู่ในซอย
ข้างทางเออในซอย
นี่ก็ร้านใหม่เขาเนี่ย
ว่าตรงเนี้ยยังไม่เคยมา เราไม่มาเยาวราชนานมากจะเป็น10 ปีได้
เกือบ มา24 25
กินมาทั้งวันแล้วแสบคอ น้ำเปล่าต้องรีวิวไหมคะน้ำเปล่า น้ำตาแกรน ASJ นะคะน้ำเปล่าเราไปชิมกันว่าน้ำเปล่า จะอร่อยเปล่า น้ำแบบว่า
ขอบคุณครับ
รีวิวน้ำเปล่า
โอ้สดชื่นพอร้อน ไม่มีอะไรเลยนอกจากเราร้อน
พอเรามา
เออ
เมื่อกี้มันยัง
เมื่อกี้แบบเรามาไม่มีโต๊ะเลย อันนี้เต็มเลย ดูสิ เต็มเลย เจอกันตอนอาหารมา นี่มาแล้วครับจานแรกเรายำหอยนางรมร้านครัวพลไม หอยชนหอยชน
สองสาม
หอยชน
สี่อ่ะ เบียร์ต้องมานะ
จริงอร่อยนะ รสชาติดี
เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวโดดกำลังดีเลย
กลมกล่อม
กลมกล่อม ก็ รสชาติดีนะกลมกล่อมนะ ถือว่าใช้ได้เลยไม่คาดหวังตอนแรกไม่คาดหวังเพราะคิดว่าเป็นร้านกระทะร้อนไงเราเลยไม่คาดหวังมาก <laughs>
I don't wanna play your games, you got me no night.
อร่อยว่าไงคนไม่ค่อยกินหอย
คนกินหอย
ที่นี่กินบ่อย
ดี ต้องมีเบียร์
เดี๋ยวเราจะรอกระทะร้อนของเรา ราดหน้ากระทะร้อน
พีช
ราดหน้าเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เป็นไงพี่หมิวรสชาติ
ลวกปากไปที
อร่อยค่ะ
เรียบร้อย
ลวกปากไปแล้วหนึ่ง
ลวก <laughs> ร้อนสุด
ร้อนมาก
มาหนึ่งคำ ไม่เป็นไร ผมกินช้า ร้อย อร่อยมันมีกลิ่นแบบ กลิ่นอร่อยอ่ะ
ไม่เกิน
ครับผม ขอบคุณครับ เมนูใหม่เรา โอเค
ทุกอย่างก็เป็นอย่างนี้
I don't wanna play your games, you got me
ยังไม่จบกับน้ำราดหน้า
ครับ
Promise on my broken heart,
แต่เย็นพี่หมิวเรามีอีกหลายร้าน
เอาแล้วมีอะไรนะ
อะไรอร่อยสุด
นี่เต้าเจี้ยว
ราดหน้าค่ะ
ที่อะไรของร้านหน้าอร่อยสุด
น้ำราดหน้า
ดูเห็นเนี่ยแดกน้ำเหงื่อ
น้ำแห้งค่ะ
อ๋อร้านต่อไปแล้ว
ข้ามือเมือกมา อันนี้เลย
เลือก
โหเมื่อกี้
นี่ถ่ายให้ยูดู
อ๋อ
ของหวานของเรานะคะหลังจากกินพอละไม
วันนี้เรามากิน เรากินอะไรกันครับสองคน
หอยแครงนะคะ
หอยแครง
มีน้ำจิ้มสองแบบนะคะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแอนน้ำจิ้มที่มีถั่วตัด
ร้านดัง ตัวตัด อาจจะน้ำจิ้มหวานเนาะโอเคเริ่ม
จะกินแบบเลือดเลือด
มาแล้ว
เอาให้มีถั่วด้วย
หนึ่ง
ได้
เอ
สอง เออ
ถั่วมันหวานอ่ะ
เรากินเบียร์แล้วเรากินน้ำหวานได้ใช่ไหม
ถั่วตัดมันเป็นน้ำจิ้มหวานเนาะแล้วก็ เขาลวกดี
ถั่วตัดมันหวาน
ใช่
ลวกดีลวกดีมาก
อืม
ลวกดีเนาะ
ลวกดีกำลังเลือดแบบซิบซิบ
อร่อยเด้ง เจอกันร้านหน้าต่อไปเอ๊ะไม่หยุดไม่หย่อนวันนี้เราต่อกันเลยกับไอติม นั่งเหมือนถ่ายรายการมาแล้วไอติม อะไรนะเต้าหู้
บัวลอยน้ำขิง
น้ำขิงอันนี้อะไร
ชา
อูหลงน้ำตาลทรายแดง
อุ้ยขอดมหน่อยดิ
อุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
อุ้ยกลิ่นน้ำตาลทรายแดง
insert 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 insert
น้ำเต้าหู้บัวลอยโอ้ยวางแบบหน้าร่วงนะ
ต้องทนอีกไหมอูหลงก็อูหลง เย็น
อูหลงก็อูหลงก็รีวิวให้มันเป็นยูทูบเบอร์หน่อยดิ
มันเย็นน่ะ
texture เป็นไงคะ texture
ชิมมันนี้ก่อน
texture ดีเนียนนะเนียนนะเต้าหู้จริงๆด้วย อันนี้เนียนนะ
มันคือเต้าหู้
อันนี้เนียนอร่อย ถ้าอูหลงก็คือเนียนน้ำตาลทรายแดงไม่หวานมาก ส่วนอันนี้
มันคือเต้าหู้สิ
เป็นไงเป็นไง
มันมีกลิ่นขิงๆด้วยอ่ะ
มันรสชาติบัวลอยน้ำขิง
อ้าวก็น้ำขิงไง
อืม เรื่องนี้อร่อยอ่ะ
มันเต้าหู้อ่ะ
ไม่กินน้ำขิง
แล้วมันแบบมันๆนัวๆมันแบบ
เหมือนกินน้ำขิงอะ
ไม่เลี่ยนก็เรียกว่ามันมีกลิ่นขิงที่ทำให้ตัดความเลี่ยน
ใช่ แล้วมันก็มีบัวลอย เป็นลูกเลยพี่บัวลอย หน้าดูแบบเมือกๆมันๆอ่ะ
<laughs> ร้อนมาก แล้วไปไหนต่อยังไม่รู้เลย
ไปค่ะ ไปต่อ ไม่รู้กินอะไร
ไป
ของหวาน
เราต้องกินอะไร
ไปดิ
ของข้าว ไปดิ
เอามากินสเต๊ะ น้องมาวิน
น้องมาวินอันนี้เป็นการล้างปากจากอีกะลอ
น้อง
โอป้าเหรอ
ซีน้ำตาลเคลือบเต็มเลย
<laughs>
เรากินน้ำตาลเข้าไป
ตาลเท่าไหร่
ลืมถ่ายกะลอซี
น้ำตาลเยอะมาก
ตาลประมาณกิโลนึง
กรอบ
<laughs> ถุงใหญ่
แต่ว่าแป้งดีนะ
เฮ้ยอันนี้ร้านอะไรอ่ะ
แป้งกรอบ
แป้งกรอบแล้วข้างในเป็นแบบหนึบหนึบนุ่มๆ
ไอ้มันไม่น่าร้านดีไม่หมิว
มันของกินไหม
ไม่กินนะ นี่
เผ็ดหวาน
ขนมเบื้อง ขนมเบื้องเค็ม
คนละสองกินคนละสองรส
มี
หาลองเขาทำให้
รสชาติของไข่ ใส่ถั่วด้วยใส่ถั่วด้วย
ใส่ถั่วด้วย
อร่อยนะ เห็นไฟข้างบน
ฝรั่งหล่อฝรั่งหล่อ
ไม่กล้ากินน้ำเลยอ่ะ
เพลินมากเลยอ่ะดูฝรั่ง
ทำไมอ่ะอร่อยเหรอ
ดูฝรั่ง
เพลินมากฝรั่ง
ของฝรั่ง เกาลัดค่ะร้านที่เท่าไหร่วะ จำไม่ได้ละ
หก สี่หกอะไร
เขี่ย
ร้านหกร้อนๆเลยว่ะ
อ่านว่า
ชอบแบบนี้
เขี่ย
เชีย
อ๋อมีที่แกะ
อ๋อมีที่แกะให้ด้วย ร้านเชีย
ฝรั่ง
เชีย เชีย
เขี่ย
เชีย
เฉียร้าน
เชีย เฉีย เขาคั่วด้วยอะไรคะ
เครื่อง <laughs> เขาด้วยเครื่อง
There's no way I can save me. I really wanna try,
เป็นเขา
but nothing gonna make me to feel myself alive. 'Cause it's easy to be a I don't wanna feel my been through broken homes.
โอ้มีหน้ายิ้มด้วย มัชเมลโล่ โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้วไง กัดคนละคำ
ร้อนนะ <laughs> ร้อนไหมเนี่ย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ไม่ร้อนหรอกมันต้องเย็นดิ
เออเพราะมันเป็นไอติม
มัชเมลโล่
ฮะเป็นไง โอ้ฝั่งไหนอะ เออแข็งอ่ะ
เอาไก่ติ๋มอ่ะ <laughs> ถามอ่ะอาตัน ไม่เอาไม่เอาปวดฟัน เออลืมไปพี่หมิว <laughs> พี่หมิวเลย เฮ้ยหมิวรถ ระวังรถ
รถกันรถรถ
ทำไมกูแกะไม่โดนไอติมวะกูเลยมันเมโล่
ไอติมมันคือไอตรงที่เรากัดเข้าไปข้างในเนี่ย
ไอติมมันแข็งนะ อืม
ขอโดนไอติมเลยไม่โดนไอติมเลย
อ่ะ ลืมถ่ายอันนี้
ย่อยก็ได้เราเดินเยอะ
อะไรนะ เซี่ยงไฮ้ เอ้ย
เรียงสี
อะไรนะ เกาเหลาเลือดหมูกับ ก๋วยจั๊บแบบเส้นเซี่ยงไฮ้ที่มีเซี่ยงจีที่อร่อยมาก
ก๋วยจั๊บ เซี่ยงไฮ้ เซี่ยงไฮ้เซี่ยงจี
เรื่องสีใหญ่มาก
จิ้ม
มันเด้งมากเลยค่ะ มันแบบว่า ชุ่มฟันนะคะ
ใช่แล้วซุปอร่อยสดชื่น
แล้วมันไม่มีกลิ่นคาวอ่ะ
ซุปสดชื่น
ดีมาก
ร้านนี้นะหน้าซอยงามนะ ซอยแปลงงามนะ บาย ล้มเหรอเมื่อกี้อะไร
รองเท้าแดก
I don't wanna play your games, you got me no night. Darkness on my broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep
หัวโอ้ Happy New Year ที่ไม่ New Year แล้ว
จะให้เขาถ่ายให้ไหมแบบ
ก็วันนี้ ปิดรายการก่อน
แบบมันมาก
วันนี้ปิดรายการแล้ว
อิ่มมากเลยค่ะกินไปประมาณ200 ล้านได้แล้ว
พี่ว่าไงวันนี้คลิปนี้วันนี้เป็นไงจ๊ะ
อิ่มค่ะอิ่มอิ่มอร่อยทุกร้านเลย
ถือว่าคุ้มค่า
อิ่มมากค่ะ
ค่ามาก
แล้วก็ลงไปกิ้งกับพื้นด้วยหนึ่ง <laughs> รองเท้ากิน
<laughs> ดู รองเท้าแดกไป
ไปอย่างนี้เลย
นี่เอาแล้วกล้อง
ถ่าย
<laughs> โอเควันนี้สุดท้ายแล้ว เจอกันใหม่ทริปหน้ามีรู้มีเมื่อไหร่ปั๊บ
Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet like toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight.